ครับหลังจากที่เราได้ทำการ ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างรายวิชาที่เราทำการสอนแล้วนะครับแนวทางการแบ่งเนื้อหาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าเราจะสร้าง งานในชั้นเรียนยังไงนะครับอาจารย์คลิกที่งานของชั้นเรียน นะครับ คลิกที่คำว่าสร้าง นะครับอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของงานงานก็คือการสร้างใบงานต่างๆนะครับการมอบหมายงานต่างๆอาจารย์คลิกจากตรงนี้ได้นะครับ งานแบบสอบถามก็คือ มันจะดึงความสามารถของ Google Form นะครับเอามาทำข้อสอบให้กับอาจารย์นะครับ คำถามก็คืออาจารย์ สร้างเป็นใบงานหรือคำถามท้ายบทก็ได้นะครับเป็นคำถาม แล้วให้นักศึกษานะครับเข้ามาตอบสั้นๆนะครับ ส่วนของเนื้อหาเนื้อหาก็คือส่วนของการแทรกเนื้อหาบทเรียนต่างๆไฟล์วิดีโอต่างๆเข้ามาในเนื้อหาของอาจารย์โพสต์ซ้ำก็คือโพสต์ที่อาจารย์ได้ทำการโพสต์ไปแล้วนะครับอาจารย์ต้องการที่จะนำมาโพสต์ซ้ำก็สามารถทำได้นะครับ หัวข้อหัวข้อก็คือการกำหนดหัวข้อของ หน่วยการเรียนหรือเนื้อหานะครับ ทีนี้ครับขั้นตอนแรกนะครับในการ สร้างงานของชั้นเรียนผมขอแนะนำให้อาจารย์กำหนดในส่วนของหัวข้อก่อนนะครับไปที่คำว่าสร้าง นะครับกำหนดมาที่ หัวข้อ นะครับไปที่ หัวข้อแรกก็คือ แนะนำ รายวิชา นะครับแล้วคลิกที่คำว่า เพิ่ม นะครับแนะนำรายวิชาก็คือการที่ เรา แนะนำให้นักศึกษารู้จักว่าวิชานี้นะครับมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนยังไงแนวทางการให้คะแนนยังไงนะครับเรียนออนไลน์เรียนออนไซต์ นะครับมีแนวทางยังไงบ้าง แล้วก็แทรกมคอสามนะครับ การจัดการเรียนการสอนของอาจารย์เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างอีกหัวข้อหนึ่งนะครับไปที่สร้างไปที่หัวข้อเหมือนเดิม นะครับผมจะทำการแบ่งหน่วยการเรียนเป็นราย สัปดาห์นะครับ นะ คลิกที่คำว่าเพิ่ม นะในส่วนของหัวข้อก็จะทำการสลับกันอยู่ นะครับก็เดี๋ยว เรียงให้ถูกต้องนะครับอาจารย์คลิก เมาส์ค้างไว้ครับแล้วลากลงมา มันก็ทำการ สลับหัวข้อกัน นะครับ ทีนี้ ผมจะทำการ เพิ่ม นะฮะแนะนำรายวิชาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆร้อยเรียงกันไปนะครับ ไปที่คำว่าสร้างนะครับตอนนี้ผมทำการเพิ่มเนื้อหาคลิกที่เนื้อหา ใส่ชื่อครับ แนะนำ รายวิชา คอมพิวเตอร์เบื้องต้น นะครับถ้ามีคำอธิบายอะไรคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าเข้าไปได้นะครับผมใส่เป็น ข้อแนะนำ แนะนำ ในการเรียนรู้ เป็นข้อแนะนำในการเรียนนะครับ โอเคครับทีนี้อาจารย์มาดูสองส่วนนี้ก็คือเพิ่มกับสร้าง นะครับคลิกที่เพิ่มนะเพิ่มเป็นรูปแบบของการแทรกเอกสารที่ ทำเสร็จแล้วหรือค้นคว้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นการแทรกมาเลยนะครับส่วนสร้างก็จะเป็นการสร้างเอกสารใหม่ทั้งหมดนะเอกสารสไลด์ชีตวาดภาพแบบฟอร์มนะครับเพิ่มก็จะเป็นการเพิ่มเอกสารที่มีอยู่แล้วใน Google Drive นะครับแนบลิงก์เว็บไซต์ที่น่าสนใจหรือข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจก็แนบลิงก์เข้ามาไฟล์ไฟล์ก็สามารถแนบเข้ามานะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับ Google Drive กับไฟล์เวลาแนบมันก็ไฟล์ก็จะถูกโยนเข้าไปที่ Google Drive นะครับ นะแล้วก็แทรกไฟล์ที่เป็นวิดีโอนะครับในที่นี้ครับผมจะทำการแทรกไฟล์ที่เป็นวิดีโอ นะครับแทรกไฟล์ที่เป็นวิดีโอ ผมได้ทำการทำ ไฟล์วิดีโอแนะนำไว้แล้วนะครับ Copy link มา ค้นหาก็ได้นะครับการค้นหาก็คือใช้คำในการค้นหาหรือ ยู อาร์ แอล นะครับก็คือมี ลิงก์อยู่แล้ว ได้มาแล้วครับแล้วก็คลิกที่เพิ่ม นะครับ การแนะนำวิดีโอก็มาแล้วทีนี้มาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น สำหรับสำหรับนี่หมายถึงสำหรับผู้เรียนนะครับ ลองคลิกที่วิชา นะครับก็จะมีหลายห้องขึ้นมานี่สมมุติว่าอาจารย์สอนในรายวิชาเนี้ย คอมพิวเตอร์เบื้องต้นเนี่ยสมมุตินะครับสอนหลายห้องมีห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สาม อาจารย์สามารถทำเนื้อหาหนึ่งครั้งแล้วโพสต์ไปห้องอื่นๆได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องทำใหม่นะครับในที่นี้ผมติ๊กไว้ที่หนึ่งห้องนะเพราะว่าสอนหนึ่งห้อง นักเรียนทั้งหมดหมายถึงนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนทั้งหมดนะครับที่มีการลงทะเบียนห้องเรียนของอาจารย์นะครับหรืออาจารย์สามารถที่จะ เลือกได้ว่าเนื้อหานี้จะให้นักศึกษาคนไหนนะครับอันนี้ผมเลือกทั้งหมดนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของ เนื้อหาที่จะถูกแสดงนะครับอันนี้เป็นแนะนำรายวิชานะครับผมก็ไปอยู่ในหัวข้อก็คือแนะนำรายวิชา หลังจากนั้นก็คลิกที่โพสต์ ตอนนี้เนื้อหาถูกแสดงแล้วนะครับแนะนำรายวิชา ทีนี้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับก็คือมคอสามนะไปที่สร้าง ไปที่เนื้อหาเหมือนเดิม นะครับผมก็พิมพ์แค่มคอ สาม มีคำอธิบายใส่ลงไปครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ คลิกที่เพิ่มนะตอนนี้ผมจะทำการแทรกเอกสารที่มีอยู่แล้วใน Google Drive นะครับ ไปที่ Google Drive ครับ เอกสารถ้ามีอยู่เครื่องนะครับ ต้องการอัปโหลดก็มาที่อัปโหลดนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาเลยหรือ browse ไปหาเอกสารนะครับ ในที่นี้ผมมีการอัปโหลดเอกสารขึ้นมาแล้วมคอสามนะครับ เลือกแล้วก็คลิกที่แทรกนะไฟล์ที่มาก็จะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับอาจารย์สามารถแทรกไฟล์ได้หมดนะครับ ไฟล์เอกสารนะครับ PowerPoint ก็ได้นะครับ Word ก็ได้นะครับ พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ได้นะแล้วก็มาดูที่ฝั่งขวาครับเนี่ยมาที่ไปที่หัวข้อนะครับเนี่ยมาที่แนะนำรายวิชา คลิกที่โพสต์เนื้อหาก็จะถูกแสดงในแนะนำรายวิชานะครับ ถ้าอาจารย์อยากจะให้สลับกันก็ทำเหมือนกันครับ ที่เมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากลงมา อันนี้แนวทางในการสร้างเนื้อหานะอาจารย์สามารถที่จะเอาไปสร้างเนื้อหาในรายวิชาได้นะครับ ทีนี้เราจะทำการสร้างเนื้อหานะครับในรายสัปดาห์นะครับ ก็ไปที่สร้าง ไปที่เนื้อหาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่เนื้อหาบทเรียนนะครับคำอธิบายอาจารย์จะใส่ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คลิกที่คำว่าเพิ่มครับนะผมเพิ่มเนื้อหาเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมอัปโหลดเอกสารไว้ใน Google Drive แล้วก็เพิ่มไปที่ Google Drive เลือกเนื้อหาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ คลิกเลือกเนื้อหาเนื้อหากดแทรกนะครับ อันที่สองเพิ่ม แล้วผมเลือกมาที่ YouTube ผมจะทำการค้นหานะครับ ไฟล์วิดีโอที่เกี่ยวกับประวัติของคอมพิวเตอร์นะครับ พิมพ์เลยนะครับ ประวัติคอมพิวเตอร์ คลิกที่ค้นหานะอันนี้มีประวัติของคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ อาจารย์ดูอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของความทันสมัยของเนื้อหานะครับ เห็นไหมครับเขาจะบอกว่าตัวนี้อัปโหลดเมื่อ เก้า นะครับ อัปโหลดเมื่อปี สองพันสิบหก อันนี้ สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าเนื้อหานั้นมีความยาวมากน้อยขนาดไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับในการค้นหาไฟล์วิดีโอประเภทนี้นะครับ อาจารย์ควรที่จะเข้าไปศึกษาเนื้อหาก่อนนะครับ ศึกษาเนื้อหาก่อน ค่อยนำมาแทรกนะครับ ว่าเนื้อหานั้นมันเกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียนของอาจารย์หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางที่ผมเคยให้ไว้ นะครับก็คือการ เป็นผู้สอนแล้วก็ผู้จัดการการสอน ผู้สอนก็คือเราสามารถ ทำไฟล์วิดีโอเองทั้งหมดเลยนะครับ สอนทั้งหมดเลยนะครับ ผู้จัดการการสอนก็คือเราสามารถที่จะแทรกไฟล์วิดีโออื่นๆเข้ามาในเนื้อหาการสอนของเราได้ โดยที่ไม่ต้องทำการแก้ไขใดๆนะครับทำการแทรกเข้ามาเลยนะในที่นี้ผมก็เหมือนกันครับ เลือกเนื้อหา นะครับ แล้วผมก็ คลิกที่คำว่าเพิ่ม ตอนนี้ผมได้เพิ่มเนื้อหาในส่วนของบทเรียนแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไปที่หัวข้อแล้วก็เลือกที่สัปดาห์ที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็คลิกที่คำว่าเพิ่ม ตอนนี้คือแนวทางในการเพิ่มเนื้อหานะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูว่าเราจะทำการทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ใบงานยังไงในเนื้อหาต่อไปครับ